ดูเรื่องนี้นะคะมิจฉาชีพมาในหลากหลายรูปแบบค่ะทั้งนี้แฝงตัวมาในไลน์กลุ่มผู้ปกครอง
ค่ะ
เดี๋ยวจะเปิดเทอมใช่ไหมคะต้องมีการซื้อชุดนักเรียนชุดพละเขาปลอมตัวมาค่ะเป็นธุรการของโรงเรียนแล้วก็หลอกให้คุณพ่อคุณแม่โอนเงินค่าชุดพละให้ดูนะคะนี่เป็นแชทที่มีการพูดคุยกับทางผู้ปกครองอะค่ะเป็นนักเรียนชั้นม หนึ่งนะคะ แล้วก็มีการบอกบอกว่าจะถึงกำหนดชำระค่าธรรมเนียบนักเรียนแล้วนะเสาร์ที่หนึ่งเมษายนแล้วก็มีค่าชุดพละด้วยมันต้องโอนค่าจองล่วงหน้าภายในวันนี้เมื่อวานบอกคุณแม่ไปแล้ว หลังจากนั้นค่ะเขาส่งเป็น คิว อาร์ Code แล้วก็รหัสนักเรียนแล้วก็แจ้งราคาค่าเสื้อค่ากางเกงรวมละหกร้อยสี่สิบบาท และก็ส่งเลขที่บัญชีมาค่ะน้องตูน เลขที่บัญชีเนี่ยเป็นบัญชีของธนาคารกสิกรไทยอย่างที่เห็นเลยบัญชีของคุณลัดดาวันพรหมมา
ค่ะ ไม่ใช่บัญชีโรงเรียนเนาะ
ไม่ใช่บัญชีโรงเรียน
ค่ะ
ใช่ค่ะผู้ปกครองเนี่ยถามไปบอกว่ามันต้องรอรหัสจากคุณแม่ของน้องหรือว่าจะโอนได้เลยตอนนี้มิจฉาชีพบอกโอนเลยค่ะโอนเลยค่ะโอนมาเลยทางคุณแม่ก็โอนไปนะคะแล้วก็บอกชื่อลูกไปเนี่ยค่ะมีสลิปที่โอนค่าเสื้อของน้องไป แล้วก็ทางนู้นก็บอกว่ารับยอด รับรับยอดละ เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่โรงเรียนสตรีอ่างทองในอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงเราถามไปที่ผู้อำนวยการโรงเรียนผอ.มงคลค่ะผอ.บอกว่าหลังจากทราบเรื่องว่ามันมีคนแฝงตัวเข้ามาในกลุ่มไลน์อะค่ะตอนนี้ประกาศเตือนผู้ปกครองทุกคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นผู้เสียหายก็จะมีคุณแม่ท่านนี้คนเดียวเท่านั้นเองคือพฤติกรรมผอ.เล่าบอกว่าเขาจะแฝงตัวมาในกลุ่มไลน์เป็นกลุ่มไลน์ของนักเรียนชั้นม หนึ่ง ที่กำลังจะเข้ามาในปีการศึกษาใหม่เนี่ยแหละค่ะปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการของโรงเรียนแล้วก็ให้ผู้ปกครองโอนเงินค่าชุดมา ทีนี้จากการตรวจสอบของตำรวจนะคะบัญชีปลายทางอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ที่เป็นบัญชีของคุณลัดดาวันปรากฏว่าเป็นชื่อของคุณยายวัย แปดสิบสอง ปีที่จังหวัดเลยค่ะ ทางโรงเรียนบอกนะคะบอกว่าไม่มีนโยบายให้โอนเงินมาจ่ายค่าชุดพละต้องมาจ่ายเป็นเงินสดเท่านั้นวันที่มามอบตัวนักเรียนค่ะ
สัมพันธ์แจ้งให้ผู้ปกครองนักเรียนได้ทราบว่า อย่าไปหลงเชื่อใน พฤติกรรมดังกล่าวที่ได้มีกลุ่มบุคคลนั้น มาสร้างเป็น ลายโรงเรียนนะครับที่ไปหลอกลวงนะครับ
นี่ค่ะตอนนี้เตรียมที่จะพาคุณแม่แล้วก็ผู้เสียหายก็คือทางครอบครัวของน้องอะนะคะไปแจ้งความที่สภ.เมืองอ่างทองค่ะ ต้องระวังนะคะ
อืม
พอมาในไลน์แบบนี้คือถ้าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เป็นนักเรียนที่มาใหม่ที่จะมาต่อที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะเอ๊ะเราก็ไม่รู้ว่าอันนี้เจ้าหน้าที่จริงหรือปลอม
แล้วมันปลอมง่ายมากเลย แค่เปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นธุรการ
ใช่
แค่นี้เอง โอ้โห
ค่ะ
อ้าว